ขึ้นไหมครับ ท่านไหนคิดว่าลงครับ น่าจะขึ้นนะแต่ว่าผมบอกว่า ขึ้นไปก็ไม่เสถียร นะครับเสถียรเมื่อไหร่ครับท่านดูนะ พวกเราอยากทราบไหมเสถียรเมื่อไหร่ กลายว่าหุ้น sideway ไม่เสถียรเนี่ย เราลงทุนยังไงครับ แต่ผมควรจะกลับกันนะครับ ขึ้นซื้อลงขาย ในความเป็นจริงนะครับหุ้น sideway จะเป็นอย่างนั้นนะครับขึ้นซื้อลงขาย stop loss stop loss ขึ้นมาก็ไล่ตาม แล้วปรากฏว่าผิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสถิติอันนึงนะ สถิติอันนี้ สะท้อน behavior ของนักลงทุน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาด วันนี้เรามาเรียนหลายหลายอย่างมากเลยนะครับทั้ง behavior finance ทั้ง behavior finance นะครับ ทั้ง fundamental ทั้ง fund flow นะครับ behavior finance สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ อันนี้เราติดไว้ก่อนนะครับ ติด ฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์น่าจะ rebound แต่ไม่เสถียรนะครับ super volatile นะครับ อ่าดูต่อนะครับอันนี้ bond yield อ่านะครับ อาร์ พี ใช่ไหมโอ้โหเก่งมากเลย ให้ดูต่อนะครับผมนึกแล้วคำถามนี้ต้องมานะครับผมเลยเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านดูนะอ่ะผมดูท่านดูนะจะให้ดูนะอ่ะท่านดูอันนี้ mark วันเลยนะครับนี่วันหมอไพศาลนะครับแต่ว่าเป็นวันที่อีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ สิบสองเมษวันนี้วันที่อะไรอ่ะ เก้านะครับ สิบเอ็ดเมษท่านต้องมาเออ สิบเอ็ดเมษเนี่ยไอ้หุ้นขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าวันจันทร์หุ้นขึ้น วันจันทร์คือวันที่อะไหรครับ สิบเอ็ด ให้ดูตอนเย็น ตอนเย็นมีอะไรครับ เย็นวันจันทร์แล้วก็ติดสิครับไม่ไม่ใช่นะครับ ให้ไปดูที่ยูโรนะครับยูโรบอกงี้ มีการประชุม Finance Minister นะครับกระทรวงการคลังของยูโรนะครับ ก็คือว่าจะให้เงิน Financial Aid กับกรีซหรือเปล่า นะครับ ต้องให้เงินรอบนี้เท่านั้นนะ ถึงจะสามารถป้องกัน กรีซไม่ให้ default เจ็ดร้อยล้านยูโรได้ ต้องรอบนี้นะ ฉะนั้นวันจันทร์นั้นเย็นท่านอย่าไปไหนเลยนะครับ นะครับ ถ้าเกิดไม่ให้ขึ้นมา สิบสองคือวันอะไรครับ วันอังคาร กรีซต้องจ่าย ประมาณสักเจ็ดร้อยล้านยูโรสิบสองเมษ ถ้าไม่จ่าย default ฉะนั้นสิบสองเมษเป็น the most important date เห็นไหมการผันผวนของหุ้นนะ เมื่อวันศุกร์หุ้นอเมริกาขึ้นเพราะอะไรครับ Non Farm Payroll ออกมาไม่เกิน สามแสน ใช่ไหมครับ นะครับ แต่ ถ้าวัน จันทร์เปิดมาปุ๊บ กระทรวงการคลังกรีซบอกว่าเฮ้ย กรีซยังไม่ submit แผน reform อ่ะแผนปฏิรูป ขอไม่ให้เงินได้ไหม สิบสองนี่เป็นไงครับ เสร็จเลยนะ อะไรเนี่ยตลาดโลกมันจะผันผวนขนาดนี้เนี่ย สมมตินะสมมติถ้าสิบเอ็ดโอเค ในเมื่อ กระทรวงการคลังของยูโรบอกว่าเล่นไพ่เสียแล้วอ่ะขอเสียอีกสักตาได้ไหม ให้ไปเลยอ่ะ หุ้นเป็นไงครับ ไปต่ออีก อ่าอีเวนต์มันเห็นไหมอีเวนต์แบบนี้นะครับ เป็นตัวกำหนด flow นะครับ แล้วผมจะบอกให้มีช่วงหนึ่งถ้าไม่ต้องดูอีเวนต์เลย flow เข้าอย่างเดียวเราชอบไหมครับ ชอบนะครับอ่าเพราะว่า ชีวิตเราสบายขึ้นเยอะ นะครับ ปีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครเรียนนะผมบอกว่าหุ้นไม่ต้องกลัวเลย sideway up แต่เชื่อไหมครับว่าหลายท่านก็ไม่ได้ตังค์นะ เพราะทำไมครับไปคิดเรื่องเทคนิคอะ ว่าไอ้ต้าน เพราะว่าผมบอกว่าพันสองเนี่ยจะไปพันหกเห็นเห็นนะครับสี่ร้อยจุดอะ เพราะบางคนขายตลอดทางเลยนะครับพันสองพันสองสิบขาย พันสองยี่สิบซื้อพันสองยี่ห้าขายอะไรผมเอ๊ะจะได้ตังค์อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าคือถ้ามอง direction ถูกนะ ท่านปล่อยยาวเลยครับ ปีแล้วผมบอกเป็น sideway up ปีนี้ผมบอกเป็น M shape ท่านเห็น M shape หรือยังครับ ปีหน้าก็ M shape นะครับ ปีหน้าก็ M shape นะครับ ปีแล้วเนี่ยเป็นปีที่ผมภูมิใจนะครับ เพราะผมสร้างพอร์ต ที่โตสิบเท่าหลายท่านเลยนะครับ นะครับ หลายท่านเลยนะครับ ผมกล้าเยือนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าพาตัวมาโชว์นะครับ แต่บังเอิญเนี่ย โตสิบเท่าปุ๊บเนี่ย ยังรักษาไม่ได้ครับ ลงไปสามเท่าเลยอันนี้เหลือเจ็ดก็ยังโอเคนะครับ หนึ่งมาเจ็ดเนี่ยนะครับ ยังโอเคนะครับ ท่านดูต่อนะครับ ใช่ไหมสิบเอ็ดสิบสองสำคัญแล้ว ยี่ ยี่สิบเอ็ดมาดูต่อนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี April Minute Release เอฟ โอ เอ็ม ซี อาจจะบอกว่า timing ในการ rate hike ใน second half คือเมื่อไหร่ ต้องดู minute นะครับ ประชุมเฟดไม่สำคัญเท่า minute ท่านสังเกตไหมครับว่า ไอ้หุ้นขึ้นเดือน April ที่ผมบอกอ่ะใครจำได้ครับ ผมบอกว่าหุ้นขึ้น April นะ เพราะว่าผมอ่าน minute บอกว่าเฟดบอกว่า ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งเกินไปแล้ว ประโยคนี้ออกมาปุ๊บรู้เลย ดี เอ็กซ์ วาย โอ เนี่ยวันนั้นอ่ะหนึ่งร้อยใคร short ได้เนี่ย ได้เยอะมากนะ spot ได้ไป หกเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็น future market ได้ไปเท่าไหร่ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่อ่าน minute นะครับ ก็จะบอกนะครับว่าเฟดบอกอะไรนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาต้องมาดูนะครับ ห้า June มาดูต่อนะครับ OPEC Meeting รอบนี้อาจจะมี cut production output อะ ท่านเห็นราคาน้ำมันมาหรือยังครับ ผมบอกว่าราคาน้ำมันจะอยู่ต่ำแค่ไหนครับ หก เดือน ใครจำได้ไหมครับ maximum หก เดือน ทั้งที่ว่ามี shale gas มี shale oil เต็มไปหมดนะ แต่ผมกล้าบอกว่าน้ำมันน่ะจะอยู่ตรงนั้นนะแค่ หก เดือน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ น้ำมันเริ่มมาแล้วนะครับ ห้า มิถุนาโอเปกใช่ไหมครับ ถ้าเขาบอกว่าลดการผลิตเกิดอะไรขึ้นกับน้ำมันครับ อ่า ขึ้นต่อนะครับ น้ำมันนะครับ นี่นะครับ สิบ June ท่านดูนะครับคำถามของโบนะครับ เอ็ม พี ซี จะลด อาร์ พี เหลือ หนึ่งจุดสองห้า เป็นไปได้ไหมครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ย เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี คืออะไรครับ กนง คณะกรรมการกำหนดนโยบายดอกเบี้ยไทย นะครับ กนง ลดดอกเบี้ยเหลืออะไรครับ หนึ่งจุดห้า นี่ใครจำได้ไหมครับว่าต่ำสุดตั้งแต่สมัยรีแมนเลยนะ ตั้งแต่สมัยรีแมนล่มสลายอะนะครับ หนึ่งจุดสองห้า คืออะไรครับ ตัวเลขนี้ใครจำได้ไหมครับ เท่ากับ จุดต่ำสุดของ อาร์ พี ในประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์เคยมี หนึ่งจุดสองห้า นะครับ นี่ลงไป test second low test low เดิมอะ test low เดิมนะครับ สิบ June นะครับ ต้องดูนะครับ เพราะรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังไม่เห็นยกมือเลยนะครับ นะครับ นะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยกนง.ให้เสียงอะไรครับ ห้าสอง ห้าสอง นะครับ แสดงว่าต้องมีคนหนึ่งจากแบงก์ชาติอะ เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ทราบว่าใครเนี่ยนะครับ ท่านช่วยไปทราบหาหน่อยนะครับว่าคือใครนะครับ นะครับเขาเปลี่ยนใจนะครับนะครับ เปลี่ยนใจไม่ไม่ไม่เคยเปิดเผยนะว่าใครเป็นใครนะครับ แต่ผมกล้ายืนยันนะครับว่าสี่คนที่มาจากข้างนอกเนี่ยอยากลดดอกเบี้ย คิดต่อคิดต่อนะครับ คิดเล่นๆนะครับ คิดเล่นๆนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย จะมีผลสองนัยยะ หนึ่ง เป็น wealth effect สอง เป็น growth effect ใช่ไหมครับ ดอกเบี้ยเนี่ย การนโยบายการเงินจะมีสองอันเองนะครับ ใช้เป็นนโยบายกระตุ้น growth หรือกระตุ้น wealth อ่าท่านดูนะ รอบนี้เขาลงดอกเบี้ยหมายถึงว่าไงครับ อ่านใจเขาได้ออกไหมครับ ถ้าเกิดเขาลดดอกเบี้ยหมายถึงว่าเขามองว่า growth มันแย่มาก เขาต้องการกระตุ้น growth อ่ะ ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ลดดอกเบี้ยหมายความว่าไงครับ เขาอ่านว่า เขาต้องการสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ออมอะ wealth ใช่ไหมครับ wealth ฉะนั้นดอกเบี้ยจะมีสองนัยยะ ไม่ growth ก็ wealth นะครับ นี่เราเรียนจากเหตุการณ์นะครับ case study มา มาทฤษฎีนะ แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่า ท่านจะรู้ทฤษฎีหมด แต่ว่านี่คือเอาแบบเหตุการณ์เฉพาะหน้ามาลิงก์กับทฤษฎีก่อนนะครับ นะครับ ท่านจะทราบทฤษฎีหมดนะครับ ทราบทฤษฎีหมดนะครับ จากชีตในนี้นะครับ จากชีตในนี้นะครับ นะครับ เหมือนกับการฝึกวิชาแบบอะไรครับ เอาเอียงหงหรือเปล่าครับ วิชาแบบ feedback นะครับ กลับด้านนะครับ ใครศึกษามังกรหยกนะครับ เอาเอียงหงฝึกแบบนี้นะครับ แล้วเอาเอียงหงถึงเก่งมากไงครับ คือรู้เลยว่าผลคืออะไรนะครับ แล้วคิดมาที่เหตุ ผลคืออะไรคิดมาที่เหตุผล นะครับ อ่า ท่านดูนะนะครับ นี่การการเรียนแบบใหม่นะครับ นะครับทำให้ท่านไม่หลับนะครับ เพราะท่านหลับปุ๊บเนี่ย ท่านก็ไม่รู้ว่าผลคืออะไรเหตุคืออะไรเลยนะครับ นะครับ นะครับ สังเกตนะครับ สิบ June เนี่ย mark one เลยนะครับ สิบแปด June มาอีกแล้วนะครับ Euro Finance พบเพื่อจะ discuss เรื่อง Greece bailout plan ไอ้ข้างหลังเห็นไหมครับ นะครับ นะครับ สิบแปด June Fed meeting แล้วเยเลนจะพูดด้วย สังเกตไหมครับให้ผมมองนะ หุ้น bottom ช่วงนี้ ทุกคนอยากทราบ bottom ใช่ไหมครับ นี่ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมท่านท่านดูอีเวนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอก bottom เมื่อไหร่นะ อีเวนต์พวกนี้ สิบแปด June คนจะกลัวนะ ตลาดหุ้นก็จะกลัวเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าเจเลนก็จะบอกว่ายังไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรอก เดือน June Sep ก็ยังไม่ขึ้น Decem ห้าสิบ ห้าสิบนะ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับน้ำมันขึ้นวันที่ไหนครับห้า June สามสิบ June ต้องมาระวังอย่างเงี้ย การ negotiation ของอิหร่านที่ว่าจะ sanction อิหร่านยกเลิกหรือเปล่า ถ้ายกเลิกเกิดอะไรขึ้นครับ อิหร่านทำผิดน้ำมันได้อีก น้ำมันก็ผันผวนอีกนะ นะครับสังเกตไหมครับว่ามันไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่าแบบน้ำมันขึ้นปุ๊บเราสบายใจมันอยู่ในช่วงผันผวนแต่สุดท้ายน้ำมันสิ้นปีจะเห็นเจ็ดสิบห้าเหรียญ นะครับท่านดูแล้วกันนะครับ นะครับ ถัดมาเนี่ย วันที่ห้า August นะครับอะไรครับ เอ็ม พี ซี ถ้าลดดอกเบี้ย อาร์ พี อีกรอบหนึ่ง เป็น new low เลยนะ ดอกเบี้ย อาร์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีรูมให้ลงไหม มีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ลงไปดอกเบี้ยจาก หนึ่งจุดห้า ปัจจุบันเนี่ย หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไรครับเศรษฐกิจมันต้องไม่ดีมากนะ นะครับ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Impact มันคืออะไรใครใครทราบไหมครับ Impact คืออะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านว่าเป็นไงครับ ผมว่าหุ้นขึ้นเลยนะ หุ้นขึ้นรอบใหญ่อะ เฮ้ยตกใจไหม พวกเรา เราอยากให้ดอกเบี้ยลงเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ มีท่านไหนอยากครับ ท่านไหนไม่อยากครับ ท่านที่อยากเนี่ยแสดงว่ามีนักลงทุนหุ้นนะครับ ส่วนที่ท่านไม่อยากเนี่ย คือท่านที่เอ่อ ท่านที่เอ่อฝากเงินนะครับฝากเงินนะครับไม่อยากนะครับไม่อยากจริงๆนะครับ ดอกเบี้ยมีสองคมนะครับมีสองคมเป็น wealth หรือเป็น growth นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติรอบนี้หรือลงไปลงไปทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เกิดอะไรขึ้นครับ เงินฝากลงเลยนะ นะครับ เงินฝากลงเลยนะครับ ผมว่ารอบนี้ นี่ หนึ่งจุดสองห้า คือ low เดิมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ new low ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเหมือนกันนะผมว่ามีโอกาสพอประมาณเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ Impact มันคืออะไรนะครับไอ้พวกนี้บางทีเราทราบไปดอกเบี้ย เออครับ อะไรนะ อ้าว คำตอบนี้อยู่ในนี้เลยครับคำถามนี้นะครับ มีคำตอบนะครับ นี่นะครับ Impact มาเลยนะครับ ไม่มีไม่มีนะครับ เพราะเพราะเขียนเมื่อคืนนะครับ <laughs> คือสไลด์ผมนี่ประเภทต้องประเภทแบบ อีเวนต์ด่วนๆนะครับด่วนๆนะครับ Impact คืออะไรนะครับ เกิดอะไรครับ multiple expansion multiple พี อี expansion ก็คือพูดง่ายๆคือ อ่านะครับ สมมติ อาร์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเงินฝากหนึ่งปีเท่าไหร่ครับตอนนี้ สองจุดเจ็ด ใช่ไหม ถ้าเหลือ สองจุดห้า หรือ สองจุดสองห้า เกิดอะไรขึ้นครับ คนอยากฝากเงินไหม ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มาซื้อหุ้นปันผล นะครับ หุ้นมี พี อี เพิ่มขึ้นเลย อี พี เอส เท่าเดิมนะ เมื่อก่อนเทรด สิบสี่ พี อี เท่า สิบสี่ เท่า พี อี เป็น สิบห้า เท่า สิบหก เท่า นะครับ จะนำไปสู่อะไรครับ distortion ของ valuation สังเกตไหมครับว่าพอพิมพ์เสร็จแล้วเกือบจะหลับเลยนะครับ <laughs> นะครับ คือคิดอย่างเดียวเลยนะครับ นำไปสู่ distortion valuation น่ากลัวมากนะนะครับ